สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนด้วยกันครับผม มื้อนี้มีเอฟซีขอมาครับผม ว่ากินซอยจุ๊ให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นเด้ มื้อนี้เลยไปซื้อพี่น้อง มีแต่เนื้อครับ บ่มีเพี้ย บ่มีตับ บ่มีเครื่องในเลย มีแต่เนื้อ ก็เลยได้แต่เนื้อมาครับผม เพิ่นขอมา เอฟซีเพิ่นขอมาว่าให้กินซอยจุ๊ให้เบิ่งแหน่ นี่ครับผม ผักเฮา ผักโหระพา พี่น้องเอ้ย บักพริกดิบครับผม ลูกโดด โหระพา ผักชี ชีลาว ใบเลื่อยพี่น้อง ผักใบเลื่อยครับผม ผมกินกับหม่องเก่าเก่าเดิมๆครับผม เพิ่มเติมก็คือซอยจุ๊ มาเด้อพี่น้อง มาซิมนำกันครับผม ซิมเลยพี่น้อง แจ่วบี เพี้ยก็บ่มี มีแต่บีพี่น้อง บีก็ใส่บีขวดเอาครับผม เต็มจนเลย ปื๊ด ตอนนี้เลยพี่น้อง โอ้ ขมตายบ่เลี้ยงพี่น้องเอ้ย เต็มจนเลย หอมเปรย์พี่น้อง ผักใบเลื่อยครับผม เสียดายพี่น้อง บ่มี มันบ่คือบ้านเฮาครับผม บ่มีเครื่องใน สี่ดาวพี่น้อง โอ้ แจ่วดีครับ คนทางในพี่น้อง ข้าวใส่น้ำก่อนพี่น้อง ข้าวเหนียวจ้ำแจ่ว โอ้ย ขมตายบ่เลี้ยง ต้องขมๆ ที่ ซอยจุ๊ขมๆ แซ่บนะ โอ้ บ่เบิดเลยพี่น้อง อิ่มแล้วครับผม กินบ่ได้หลาย มันตอนใหญ่ ตอนใหญ่ คำใหญ่ๆ อิ่มเร็ว อิ่มเร็วพี่น้อง ก็มื้อนี้ก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แล้วครับผม ก็ขอให้พ่อพี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำๆ รวยๆ เบิดสู่ผู้สู่คนนะครับผม สวัสดีครับ คลิปหน้ายังพ้อกันใหม่ครับผม